สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ พบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะครูพลอยก็จะมาสอนวิชาสังคมนั่นเองค่ะ เรื่องโครงสร้างของครอบครัวค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นสมาชิกของครอบครัว เราก็ควรเรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไป บางครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวขนาดเล็ก จะมีพ่อแม่และตัวเองใช่ไหมคะ บางครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ มีพ่อแม่ลูก และบางทีก็อาจจะมีญาติผู้ใหญ่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า หรือคุณอาค่ะ อาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด เราก็จะเรียกว่าครอบครัวที่มีขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ วันนี้ครูพลอยก็จะมีตัวอย่างของครอบครัวเนี่ยมาให้นักเรียนดูทั้งหมดสองตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือครอบครัวของน้องจ้อย จ้อยเนี่ยเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่ สมาชิกในครอบครัวของจ้อยเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่และตัวน้องจ้อยเองใช่ไหมคะ ครอบครัวของน้องจ้อยเนี่ยจัดเป็นครอบครัวขนาดเล็ก เพราะว่ามีสมาชิกน้อย ต่อไปนะคะตัวอย่างที่สองก็คือครอบครัวของน้องก้อยนั่นเองค่ะ ก้อยเนี่ยมีน้องชายอยู่หนึ่งคน ในครอบครัวของก้อยก็จะมีคุณตา คุณยาย สมาชิกในครอบครัวของก้อยทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดหกคนค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ คุณตา คุณยาย น้องชายและตัวน้องก้อยเองนั่นเองนะคะ ครอบครัวของก้อยเนี่ยจัดเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะว่ามีสมาชิกในครอบครัวอยู่ด้วยกันหลายคนค่ะ เมื่อกี้ที่ครูพลอยพูดไป นักเรียนจะสังเกตได้ว่าโครงสร้างของครอบครัวเนี่ยประกอบไปด้วยสองแบบใช่ไหมคะ แบบที่หนึ่งถ้ามีสมาชิกน้อยเราเรียกว่า ครอบครัวขนาดเล็กค่ะ ครอบครัวขนาดเล็กนะคะ จะเป็นครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวไม่เกิน สี่ถึงห้า คนค่ะ อาจจะประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ ตัวนักเรียนเองเป็นสามคนใช่ไหมคะ หรือบางครอบครัวก็จะประกอบไปด้วย คุณพ่อ คุณแม่ พี่สาว หรือน้องสาว พี่ชาย หรือน้องชายของนักเรียนใช่ไหมคะ และคนสุดท้ายก็จะเป็นนักเรียน ก็จะมีขนาดสมาชิกเนี่ยที่ไม่เกิน สี่ถึงห้า คนนั่นเองค่ะ เราก็จะเรียกครอบครัวที่มีสมาชิกน้อยๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าครอบครัวขนาดเล็กค่ะ ต่อไปนะคะแบบที่สองก็คือครอบครัวขนาดใหญ่ ครอบครัวขนาดใหญ่ก็เป็นครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะๆเลยใช่ไหมคะ ก็อาจจะประกอบไปด้วยคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า หรือคุณตา คุณยาย ตัวนักเรียนเอง พี่สาว พี่ชาย หรือน้องสาว น้องชาย ใช่ไหมคะ บางครอบครัวก็อาจจะมีคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา อาศัยอยู่ด้วยได้นั่นเองนะคะ ซึ่งครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะๆอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าครอบครัวขนาดใหญ่ค่ะ แล้วครอบครัวของนักเรียนล่ะคะ เป็นครอบครัวขนาดเล็ก หรือขนาดใหญ่เอ่ย ทีนี้นะคะเรามาดูใบงานที่หนึ่งที่ครูพลอยให้เด็กๆไปทำกันนะคะ มาดูโจทย์พร้อมกันค่ะ โจทย์บอกว่าให้เด็กๆวาดภาพระบายสี ครอบครัวของตนเอง แล้วเขียนว่ามีสมาชิกคนใดบ้างในครอบครัว ซึ่งนักเรียนนะคะก็วาดรูปตรงนี้ได้เลยค่ะในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ วาดรูปว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยประกอบไปด้วยใครบ้าง จากนั้นให้นักเรียนเขียนข้างล่างนะคะ ตรงนี้ ที่คำว่ามีนะคะ เขียนว่าในครอบครัวของนักเรียนเนี่ยมีใครบ้าง เช่น ถ้านักเรียนมีคุณพ่อ คุณนักเรียนก็เขียนว่า พ่อ แม่ ถ้ามีพี่สาวก็เขียนพี่สาว แล้วก็ตัวเองก็คือฉันนั่นเองนะคะ จากนั้นก็วาดรูประบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพลอยก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ